จะคัดคนอยู่ใกล้เรา
อืม
ทีนี้อันนี้นะฮะ ทีนี้มันหลังจากที่วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ปรากฏว่าเจ๊จุกคลองสามตามมาอีกคน
มาอีกแล้วเหรอ
ชิป
ซักผ้าเสร็จแล้วเหมือนกันใช่ไหมเจ๊จุก
เจ๊จุกคลองสามสมัยก่อนเจ๊จุกคลองสามมันยังได้แถวดินแดงเว้ยใครเขาปาอะไรตรงไหนรู้หมดเลยเจ๊จุก
เออ เอาแล้วทำไมเขาเป็นคลองสามอ่ะ
คลองสามเขาไม่ได้เป็นคลองสี่ไง
ก็ เขาไม่ได้อยู่รังสิตเหรอ
เจ๊จุกคลองสามเขาโพสต์แล้วนะคุณขอประชาสัมพันธ์นอกเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊จุกก็เป็นผู้หญิงอีก
อืม
ลายแทงเด็กเอ็น
อืม
พิกัดจันทบุรีระยองตราดชลบุรีเป็นงานมีประสบการณ์อ่านรีวิวส่งงานได้ในเพจรับรองไม่ผิดหวังติดต่อผ่านไลน์ถ้าต้องการด่วนให้โทรโทรโทรฝากขอบคุณล่วงหน้าที่จะมาช่วยหารายได้ให้กับคนในพื้นที่แฮชแท็กพิธาแฮชแท็กก้าวไกลจันทบุรี
อืม
จิ้มเลย
อืม
จิ้มเลย
อืม
พบว่าเป็นการแคป แล้วเจ๊จุกเอาภาพนะสิเจ๊จุกเพราะว่าเป็นการลงภาพแคปหน้าจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อต้นสูง 175 เซนน้ำหนัก 65 กิโลและโพสต์ Facebook จากเพจชงเล่าเอนเตอร์เทนเมนต์นี่เพจชื่อนี้ ชงเล่าเอนเตอร์เทนชายหญิงจันทบุรีภาคตะวันออก by ต้น MDL ระบุว่าส่งงานนะส่งงาน 8 เดือน 11 ปี 66 ชาย 1 ทานข้าวที่เซ็นทรัลชาย 1 ดูงานที่เซ็นทรัลขอบคุณลูกค้าที่เรียกใช้งานประจำสนใจติดต่อชงเล่าเพื่อนเที่ยวงานเอนเตอร์เทนเมนต์ชายหญิงจันทบุรีระยองตราดชลบุรีจิ้มลิงก์ด่วนตอบไวได้เด็กแน่นอนงานชงเหล้างานเอ็นงานเอนเตอร์เทนงานเพื่อนเที่ยวเด็กเอ็นจันทบุรีเด็กเอ็นหญิงจันทบุรีเด็กเอ็นชายจันทบุรี X ไม่รับจัดหางาน VIP นี่คือเอารูปที่ส่งไปอ่ะ
อืม
คือเหมือนรูปผลิตภัณฑ์อ่ะ
อืมครับ
แล้วก็มีภาพของบุคคลดังกล่าวเนี่ย นั่งติดกับพิธา แพลตฟอร์ม Twitter เจ๊จุกคลองสามเนี่ยโพสต์ภาพทีมงานของยานทิชาบัวเผื่อนจันทบุรีก้าวไกลนี่ ไง
ใช่
นี่ไงซ้าย
อืม
นี่ไงแล้วข้างบนคือเล็กใช่ไหม
อืม
นะเขาบอกเป็นทีมงานด้วยเหรอแต่เจ๊ช่วยประชาสัมพันธ์ให้แล้วนะมันไม่ผิดกฎหมายเนาะใครๆก็ทำกันเห็นว่ารายได้ดีมากนะธุรกิจนี้ควรทำให้ถูกกฎหมายและนำเข้าระบบภาษีได้แล้วนะพิธาธนาธรแฮชแท็ก คือทีนี้เขาก็ไปสืบค้นในข้อมูลที่เพจชื่อว่าชงเล่าเอนเตอร์เทนชายหญิงจันทบุรีภาคตะวันออก by ต้น MDL ก็พบว่าสำหรับงานจ้างเด็กเอ็นชายไปเป็นเพื่อนเที่ยวในร้านออบิท ผับดังชื่อดังอยู่จันทบุรีเนี่ย5 ชั่วโมง 1,500 จ่ายตอนจบงานเพื่อนเที่ยว แกไม่มีเพื่อนหรอวะแกต้องไปจ้างเพื่อนเที่ยววะ
อืม อืม บัตเท่าไหร่กี่ชั่วโมงคะที่นี่บัตคือ butler ใช่ไหม บัต budget อ๋อบัตขอขอบคุณมากครับแหมผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
บัตเลอร์
บัตเท่าไหร่อ๋อ budget
เธอ ผู้ดีบัตเลอร์
budget เออรู้ butler โอ้
อืม
อันนี้ก็เป็นอย่างน้อยก็เราก็ได้เห็นนะว่าสังคมมันก็ไปถึงขนาดนี้นะ
อืมอืม
ขนาดว่าจะหาเพื่อนเที่ยวก็ไปหากันในโซเชียลได้
เออบัสเท่าไหร่กี่ชั่วโมงคะที่นี่งานที่ไหนกี่โมงตรงไหนกี่คนร้านเหล้าในเมืองค่ะ
นะครับ แล้วก็ มากินเหล้ามาอะไรทั้งหลายมา
1,500ต่อ5 ชั่วโมง
ครับ
หนึ่งคนค่ะกี่โมงคะ 4 ทุ่มผู้ชายนะคะ
แล้วก็บรรดาแม้แต่นักการเมืองและผู้ใกล้ชิดนักการเมืองก็อยู่ในแวดวงนี้อยู่ในวงจรนี้
อาจจะฉันนะสมมตินะฉันได้สมมตินะ
อ่า
ลองเป็นพรรครวมไทยพรรคประชาธิปัตย์เด มึงตาย
<laughs>
<laughs> ทำไมล่ะทำไม
คุณธรรมจริยธรรมไม่มีเลยหรือไงเอาคนมาทำอย่างนี้ได้ยังไงส่งเสริมคนกินเหล้าได้ยังไง
เออ เออ มึงจะคิดเหรอเออ
ประชาธิปัตย์ทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช
รวมไทยสร้าง่ชาติก็ไม่ควรจะทำพลังประชารัฐก็ไม่ได้หรอกนะ
เออ ใช่นะ
แต่ถ้าเป็นกก มันก็ต้องเข้าใจสังคมมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับคุณพี่
ประชาธิปไตยเออ
<laughs> เรามีสิทธิ์ในตัวของเรา
ใช่เรามีสิทธิ์ในเนื้อตัวของเรา